ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็ Attack on Titan ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห ไปกดเข้าไปดู Attack on Titan เลย นี่ฮะ โอ้โห Attack on Titan เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ ถ้าจะให้มันคุ้มนะ เราต้องรอให้การ์ดมันเข้ามาก่อนนี่นะครับ วันที่ 12 เอ้ย โอ้ฮะ ตั้งแต่วันที่ 12 16 ธันวา จนถึงวันที่ 19 23 ธันวา โอ้ ว้าว ก็ถ้าใครอยากมาจัดก็มาจัดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มไปก่อนเลย 25 เพชรผมจะได้ โอ้แอนิเมชันเท่มากครับ โอ้โหแอนิเมชันโคตรเท่เลยครับ โอ้โห ครั้งแรกก็ออกโทเค็นเลยนะครับผมก็ นี่ครับ แล้วก็ภารกิจที่เอาเข้ามาใหม่นะครับผมก็จะเป็นภารกิจพวก อันนี้นะครับผมมันนี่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 ดูดิ กิจกรรมนี้นะครับ ไหนวะ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะครับ อันนี้ครับผมก็จะเป็นกิจกรรมรับ skin นะครับผม ก็ เป็นกิจกรรมที่แบบ โคตรคุ้มอ่ะเอายังไงก็คุ้มอ่ะโอ้โหคุ้มแบบคุ้มๆสุดๆอ่ะ ทำยังไงก็คุ้มอ่ะ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผมมารีวิวแค่นี้ครับ บ๊ายบาย